อู้สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองนะครับคชา ในวันนี้เราอยู่กันใน Roblox เนี่ยผมกับใน map ที่มีชื่อว่า Stranded อีกแล้ว แนวติดเกาะมาอีกแล้ว map แนวเนื้อเรื่องติดเกาะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของเนื้อเรื่องกันหน่อยนะครับเออโอเค ก็ง่ายๆเลยนะครับ คือเราก็ผมขับเรือไปนะครับ แล้วปรากฏว่าเรานั้นไปเจอกับภัยพิบัติที่แสนอุบาทมากๆ พอไปเจอภัยพิบัติเสร็จปุ๊บเรือกูแตก แล้วเราก็ไปเกยตื้นอยู่ที่เกาะร้าง แค่นั้นเอง เอาชีวิตรอดแล้วก็หนีออกจากเกาะนั้นมาให้ได้ กลับบ้านก่อนที่ทุกอย่างนั้นมันจะสายไป อ้า นี่คือมึงบิวให้กูแบบอยากเล่นสุดๆเลยใช่ไหม เกมนี้มันมี estimate play time ด้วยเว้ยเขาบอกว่าระยะเวลาในการเล่น map นี้ประมาณ สิบหก นาทีนะครับ เออ ดู game pass หน่อย game pass มึงแม่งมีปีกด้วยว่ะ อย่างนี้กูไม่ต้องเล่นแล้วดิ กูบินออกจากเกาะได้เลยเปล่าวะ มีความ make sense สูง ซื้อไฟฉายไปนะครับ แล้วนี่อะไรเนี่ย ของขวัญ เอ้ยไม่เคยเห็นว่ะ game pass อันนี้ไม่เคยเห็น โอ้มันจะให้ของ random เรานะครับคุณผู้ชม เราจะได้ duck floaty dummy balloon ได้วิทยุ เอามาทำเพื่ออะไรวะ toaster ที่ปิ้งขนมปังเหรอวะโคตรกระโปกอ่ะ โอเคซื้อก็ได้ First Aid Kit จำเป็นต้องซื้อนะครับ ส่วนอันนี้สำคัญมากปีกนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องซื้อไปครับ เราไปเล่นพร้อมกันดีกว่าวู้ฮู้ เกมมีเพลง มีเพลง โอ้โห กูนี่เซ็งว่ะ เสียงเพลงนี่อย่างดังด้วยนะครับ ต้องบอกเอาไว้เลย น่าจะเป็นเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดู โอ้โห เขาทำฉากออกมาสวยมาก ว้าว นี่ใครเนี่ย เฮ้ยเขาแดกทรายอยู่ ดูปากเขาสิ มึงบ้าไปแล้ว เขาไม่ได้ให้มึงมาเล่นปั้นทรายเหรอวะ เขาให้มึงมาแดกทรายแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยคุณผู้หญิง ท่าทางก็จะมีความสุขมากนะครับ และอันนี้ Nuke for Kids ซื้อก่อนที่พ่อแม่มึงจะรู้ <laughs> คุณผู้ชมจะต้องรีบซื้อนิวเคลียร์พวกนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่พ่อแม่ของคุณผู้ชมจะจับได้นะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสุดยอดเลย แต่เขาออกแบบฉากมาดีนะครับ สวยมากชอบมากเลย ติดอยู่อย่างเดียว เกมมึงมีเพลงกูเกลียดมึง ว้าวโอเคไปเล่นพร้อมกันเลย แล้วนี่อะไรเนี่ย สปอนเซอร์โค้ก what the heck <laughs> แหม่ จู่ๆคลิปนี้ กูก็มีสปอนเซอร์เป็นโค้กเฉยเลย เกมดีจริงๆเลย ช่างเป็นวันที่สวยงามไว้เช่นนี้ สวยงามจริงเลย เดี๋ยวพวกมึงทุกคนก็ตายห่ากันหมด จากภัยพิบัติใช่ไหม เราไม่รู้เนี่ยว่าเราจะเจอภัยพิบัติอะไรนะครับ แต่ว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งก็ผมว่า น้ำทะเลอะไรพวกนี้เขาสวยจริงครับคุณผู้ชม พวกวิวพวกอะไรอย่างเงี้ย ผมยอมรับว่าสวยมากๆนะครับ อ๋อ และที่สวยอีกอย่างหนึ่งก็คือ เพลงก็ผมเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับ สวยมากชอบ ฮะ อะไรเหรอ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เกิดอะไร ภัยพิบัติอะไรเหรอ โอ้ไม่นั่นมันพายุนี่หว่า เกิดพายุเหรอ แต่ผมยอมรับก็ผมว่าพายุที่ทะเลเนี่ยครับน่ากลัวจริงๆ โอ้ว้าวนี่อะไรวะเนี่ยฟ้าผ่า และทุกคนก็ตายหาทั้งหมดนะผมจบนะครับ ล้อเล่นแล้วเราก็มาเกยตื้นตรงนี้นะครับเออภาพอะไรพวกนี้สวยจริงๆครับผมคุณผู้ชมเออนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะฟ้าผ่ากลางลำเลยตะกี้เราเห็นอยู่รอดมาก็บุญแล้วดูเหมือนว่าพายุนั่นจะทำให้เรือเราจมนะซึ่งเราจะต้องไปหาของทั้งสามอย่างก็คือไม้สามใบไม้อีกสาม โอเคนะครับเราไปหาท่อนไม้มาก่อนสามอันแล้วก็ใบไม้อีกสามใช่ไหมแล้วกูจะไปหาจากไหนวะ เยี่ยมพวกมึงได้มากันหมดแล้วได้เวลาสร้างแล้วกูยังไม่ทันได้เก็บอะไรเลยโอ้นี่มันมืดเร็วมากเลยนะเอาละรีบก่อไฟกันเถอะ ใช่ก่อไฟกันเลยก่อไฟใช่ไหมนี่ไฟมาแล้ว ไฟมาไม่ใช่รู้สึกว่ามันจะมี flare gun อยู่ที่เรืออยู่นะเราสามารถใช้ flare gun นั่นจุดไฟได้บางทีมันอาจจะอยู่ตรงเรือนะโอเค เราจะต้องไปหา flare gun ใช่ไหมครับคุณผู้ชมที่เรืออันนี้ใช่ flare gun ไหมวะ มันเป็นปืนยิงพลุนะครับนี่ไงเจอ flare gun แล้วแม่กูนี่เก่งจริงเลยว่ะ แล้วไงต่อวะ โอ้มีแอนิเมชัน ฮึบยิงทำไมกูทำได้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว what the heck ใครอยู่ข้างบนนั้นวะ คนป่าเหรอ แล้วทำไมหน้า โอ้หน้าหล่อเหลาโอ้ my god เฮ้ยทำไมรู้สึกว่ามันมีใครบางคนมองเราอยู่วะ จุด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 ไอ้ตะกี้ชัวร์ๆนะครับที่มันซุ่มอยู่ตรงพุ่มไม้อะฮะว้าว no ใครนั่นน่ะรีบวิ่งไปที่เรือแล้วเดี๋ยวใครคนป่าตะกี้นั่นแหละคุณผู้หญิงสุดยอดรับมีดแทนกูสวยงามมาก โอ้โห มัน teleport ได้ด้วยเว้ยแป๊บหนึ่งผมต้องใช้ของขวัญจากพระเจ้าก่อนฮึบ กูได้อะไรมาวะ ดามี ได้ตัวอะไรมาเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะหยุดแล้วตั้งแต่เราวิ่งมาตรงน้ำทะเล อ๋อพอเราวิ่งขึ้นเรือเสร็จปุ๊บเนี่ยคือเขาจะไม่ตามเรามาแล้วนะครับเอาละไปหาของกินกันดีกว่าฉันคิดว่าบนเกาะนี่มันจะต้องมีของที่กินได้สิบนเกาะมันต้องมีมะพร้าวใช่ไหมคุณผู้ชม นี่ไงโคคาโคล่าเขาไปเก็บมะพร้าวหรือเปล่า แล้วกูไม่เจออะไรเลยอ่ะนี่อะไรวะเนี่ยพวกเราจะต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดกูไม่รู้หรอกแต่อันนี้คืออะไรวะ กินได้ด้วยโอ้ไม่เกิดอะไรขึ้นอีกมึงอย่าบอกว่าสิ่งที่กูกินนั้นมันพิษนั่นไงครับมันบอกว่ามันมีทุเรียนบางลูกครับผมที่มันเน่านะครับเฮ้ยนี่มันไม่ดีอย่างแน่นอนเลยแล้วมึงโอ้โหทุเรียนเน่าแต่ว่าไม่เป็นไรฉันเชื่อว่าคนที่กินไปน่ะปลอดภัยแน่นอนโอ้ฝนตกอีกแล้วทำไมอารมณ์มันเปลี่ยนเร็วจังวะฝนในเกมนี้ตกแล้วเราไม่โดน damage ด้วยนะครับคุณผู้ชมฮ่าฝนเม็ดเล็กนิดเดียวมันจะทำอะไรฉันได้วะมันทำให้ใครเจ็บปวดไม่ได้ เหมือนกำลังด่าเกมอื่นอยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าเกมแนวเอาตัวรอดแบบนี้นี่ฝนจะเจ็บมากดูเหมือนว่าเราจะต้อง save ไฟตรงนี้เอาไว้ก่อนนะเพราะว่าเรานั้นใช้ปืน flare ไปแล้ว บางทีเราอาจจะใช้ร่มที่อยู่ตรงเรือก็ได้โอเคร่มอันนี้ผมสามารถกันฝนได้โอเคต้องเอาร่มมาว่ะ เราต้องใช้ร่มกันฝนนะครับ ตั้งไว้นี่ แล้วนี่เราย่างอะไรไปวะ โอ้ my god แอนิเมชันโอ้ โอ้ชิบหายล่มไหมแล้วตัวกูก็ไหม้ด้วยกูตายป่ะนี่ นี่มึงทำอะไรลงไป ผมขอโทษ แต่อย่างน้อยไฟมันก็ยังไม่ดับ แล้วดูหน้ากูดิอันนี้คือหน้าคนสำนึกผิดผมขอโทษ เงี้ เฮ้ยนั่นฟ้าผ่าระวังโอ้โห ว้าวสปอนเซอร์โค้กตายไม่ พิมพ์ไว้อะไรให้กับสปอนเซอร์โค้กด้วยนะคุณผู้ชม เขาอุตส่าห์ มาเป็นสปอนเซอร์ให้โอ้นี่มันตอนมืดอีกแล้ว เดี๋ยวสิไอพายุนั่นมันจมเรือเราซะยับเลยนี่หว่าคราวนี้พวกเราก็หนีไปตรงเรือไม่ได้แล้วสิแต่ไม่เป็นไรบางทีเราอาจจะว่ายน้ำไปตรงที่มันเป็นหินเล็กๆก็ได้ระวังด้วยล่ะเพราะว่าตรงนี้มันมีกับดักด้วยแสดงว่าไอ้คนบ้านั่นมันต้องจู่โจมเราอย่างแน่นอนแล้วไหนว่ากับดักเร็วไปตรงที่ก้อนหินนั่นเร็วโอเคตรงนี้ใช่ไหมสุดยอดเลยละดูเหมือนว่ามีคนโดนกับดักว่ะ sad eye sad จริงๆด้วยครับคุณผู้ชมเราจะไปตามถ่ายสารคดีใกล้ๆนะครับสุดยอดมากแป๊บนึงกูมีปีกว้าวไอ้ใช้ปีกได้ใช้ปีกได้ว้าวว้าวบินหนีแป๊บแล้วพับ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 แล้วพับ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  <laughs> ไม่มีประโยชน์จริงว่ะ โอ้มี cutscene ด้วยนะครับ คนบ้าเขาจะทำอะไรเรา ทำไมอ่ะ ทำไมเขาไม่ตามเราโอเคกูรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงไม่ตามเราดูสิในน้ำมันมีฉลามด้วยเพราะเหตุนี้นี่เองทำไมเขาถึงไม่ลงทะเลเลยแสดงว่าที่เราหนีไปตรงเรือได้นะครับเพราะว่าเขาไม่อยากลงน้ำนั่นเองนะ เฮ้ยดูเหมือนว่าเขาจะไปที่บ้านพักเราแล้วเร็วรีบไปจัดการเขาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่กูต้องกระโดดปลากลัวอะไรไปเนี่ยสุดยอดมากฉลามไม่ได้แดกกูหรอกพวกกูเก่ง หลาดเท่จริงกู ให้กูเป็นพระเอกเถอะนะ <laughs> แล้วนี่อะไร ทำไมตัวกูทำหน้าอย่างนั้นวะว้าวเราจับเขาได้แล้วคราวนี้เขาก็ทำร้ายพวกเราไม่ได้อีกต่อไป โอ้เราจับเขาอย่างนี้เลยเหรอหน้าแม่งโคตรแซดเลยอะดูสิเขามีแผนที่ด้วยดูเหมือนว่าเขาจะซ่อนอะไรไว้บางอย่างบนเกาะแห่งนี้นะในแผนที่เนี่ยมันบอกว่ามันมีก้อนหินปกปิดทางเข้าฐานลับของมันอยู่เอาล่ะเราไปหาที่ซ่อนกันเลยดีกว่าเผื่ออาจจะเจอของดีข้างในทางเข้าอยู่ไหนอ้อยลูกกูโดนอะไร วูกูโดนอะไรวะแป๊บนึงเลือด ชยาฮิวโอเคเอ้ยอ๋อมันเป็นกับดักคุณผู้ชมแล้วเพื่อนๆกูไปไหนทำไมเพื่อนๆถึงไม่ช่วยฉัน อ๋อกูเหลือคนเดียวอันนี้เปล่าวะ มันบอกเป็นก้อนหินอ้ากูโดนอีกแล้ว ใช่ไหมเอ่ยก้อนหินเออ ใช่จริงๆด้วย ว้าวกับดักเต็มไปหมดเลยค่อยๆไปอ้า โอ้อาจะตายไม่มีเพื่อนช่วยแบ่งเบาภาระว่ะและนี่คือดูหน้ากูดิที่นี่แม่งมีแต่ของที่ไม่จำเป็นทั้งนั้นเลยนี่ว่ะแต่ยังไงก็ตามอย่างน้อยๆมันก็ยังมีวิธีการประกอบเรืออยู่โอเคนะครับอย่างน้อยๆเราก็เจอวิธีการประกอบเรือของมันนะครับพวกเราจะต้องออกไปจากเกาะนี้เดี๋ยวกูดิมีแค่กูคนเดียวแล้วเนี่ยตอนเนี้ยพวกเรานั้นสามารถสร้างเรือได้จากที่พักของเราแต่ว่าเราจะต้องหาวัตถุดิบเพิ่มด้วยวัตถุดิบไม่พอนั่นเองนะครับเราจำเป็นที่จะต้องใช้ใบไม้หนึ่งนะครับ one piece of wood หนึ่งใบต้นปาล์มอีกหนึ่งโอเค ให้กูไปหาทั้งที่มันแบบว่ามีกับดักเยอะอย่างนี้เนี่ยนะแล้วประเด็นคือมีกูหาคนเดียวเจอใบไม้แล้ว ใบไม้หนึ่งโอ้เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวโดนกับดักแล้วเดี๋ยวกูตายอันนี้ใช่ท่อนไม้ไหมวะโอเค เจอท่อนไม้แล้วนะครับเราขาดอีกหนึ่งอย่างคืออะไรวะ อาจจะเป็นใบต้นปาล์มหรือเปล่าหรือว่าเป็นใบไม้ธรรมดาต้องใช้ปีกบินซะแล้วปับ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  ปับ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 เฮ้ยนั่นไง กูเจอแล้วแม่ซ่อนอยู่ตรงนี้ใช้เวลาหาเกือบยี่สิบนาทีล้อเล่น ไม่นานขนาดนั้น เยี่ยมเลยเราทำเรือเสร็จแล้วเดี๋ยวมีแค่กูคนเดียวครับมีแค่กูคนเดียวที่เหลือทิ้งกูไปหมดแล้ว ขอร้องให้ Credit กูคนเดียวก็พอนี่ก็ได้เวลาออกไปจากเกาะนี้สักทีแต่ว่าเราควรที่จะเอาคนที่ฆ่าเราไปด้วยหรือเปล่า กูมีเวลาสิบวิในการตัดสินใจ คือเขาไม่สมควรที่จะมาตายบนเกาะนี้เว้ยผมจะให้โอกาสเขาเพราะว่าผมเป็นคนดีและบ้านรวยมาก อ่ะโอเค ผมให้เขาไปด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมตัดสินใจถูกหรือเปล่านะครับพวกเราตัดสินใจที่จะเอาเขาไปด้วยไม่รู้ว่ามันถูกเปล่าวะแล้วดูหน้ากูดิมึงอย่าฆ่ากูนะเว้ยกูสาทำหน้าตาแบบนี้ใส่มึงแล้วหวังว่าเราคงที่จะตัดสินใจถูกนะต้องตัดสินใจถูกแล้วมึงอย่าจับมีดมาปาดคอกูบนเรือนี่นะเว้ย ลาก่อนเจ้าเกาะร้างกูไหว้ละ มึงอย่าฆ่ากูเลยมีกูคนเดียวทั้งแพมึงอะคือเขาอุตส่าห์สอน วิธีการต่อเรือให้กับเราไงคุณผู้ชมเฮ้ยฉลามมา โอ้ เขาช่วยเราว่ะ มึงอย่าเอาดาบนั้นมาปาดคอกูทีหลังนะเว้ย ขอบคุณมากเลย เฮ้ย เห็นไหมทางเลือกกูถูก แม่หลาดเท่จริงกูถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เอาเขามานะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น bad ending คือไอ้ฉลามนั้นแม่งพุ่งชนใส่แพกูแล้วกูก็ตายห่างน่าสงสารผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับโอเคนะคุณผู้ชมถือว่าเป็น map ที่สนุกมากนะครับสำหรับใครคนไหนนะครับที่อยากจะลองเล่นเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่างแล้วกันนะครับใครเนี่ยที่ชอบหรือไม่จะกดไลค์ชอบมากๆกด sub สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ